จึงเป็นความร่วมมือกันร,ระหว่างไทยกับจีนในการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยและในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีการทำโหวตแสดงความคิดเห็นเลยการทําโพลว่าคนจีนต้องการเข้ามาเที่ยวประเทศไหนมากที่สุดของโลกปรากฏว่าประเทศไทยก็ถูกเลือกเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะเชื่อมั่นในมาตรการเรื่องของโควิด -19 กองทัพบกทําแบบนี้นะครับ ผ่อ,อนปรนแล้วก็ให้สามารถนะครับส่งสินค้าเข้าไปยังค่ายทหารได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหน่วยงานอื่นก็คงต้องกลับมาแล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องการกระทําความผิดนั้นก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วเป็นเรื่องของบุคคลส่วนเรื่องขององค์กรที่ยกเลิกไปก็ควรจะกลับนะครับมาขายสินค้าตามปกติ สวัสดีครับมาพบกับผมเจืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของกองทัพปกนะครับประกาศเลิกแบรลาซาด้านะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอกหญิงสิริจันทร์งาทองนะครับรองโคศก กองทัพบ,บกเปิดเผยว่าับการประชุมกองทัพบ,บกบเมื่อ20มิถุนายนที่ผ่านมาพดเอกตรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทาหารบกได้กล่าวถึงการปฏิบัติของกองทัพตามแนวทางของรัฐบาลรองรับการเปิดประเทศในเดือนกรกฎาคมหลังสถานการณ์โควิด -19 นั้นคลี่คลายโดยนะครับทุก หน่วยดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวทั้งดำรงศักยภาพทั้งกำลังและยุทธุปกรณ์พร้อมช่วยเหลือดูแลประชาชนและสนับสนุนทุกภาคส่วนต่างๆรองรับสถานการณ์โควิด -19 ที่มีความเป็นไปได้ในอนาคตด้วยกองทัพได้มีมาตรการห้ามสั่งสินค้าและอนุญ,ญาตให้มีการส่งจากแพลตฟอร์มออนไลน์บางบริษัทเข้ามาในหน่วยของกองทัพบกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากแพลตฟอร์มดังกล่าวมีการเผยแพร่สื่อโฆษณาด้วยการตลาดด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมซึ่งนะครับปัจจุบันกิจกรรมสื่อโฆษณาทางด้านการตลาดดังกล่าวถูกนําไปสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับอีกทั้งเพื่อสอดคล้องกับบรรยากาศการเปิดประเทศและการกลับมาประกอบกิจการภาคธุรกิจต่างๆกองระบบจึงแจ้งยกเลิกข้อห้ามสั่งและส่งสินค้าแพลตฟอร์มดังกล่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้บัญชาการดาวมดหารบกได้กล่าวถึงฐานใหม่ที่อยู่ระหว่างการฝึกและก็ประจําการนะแล้วก็มีการพูดถึงหน่วยการฝึกต่างๆส่วนการปฏิบัติการป้องกันชายแดนก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นในเชิงงานวิกฤตก็มองว่ากองทัพบ,บกเอ๊ะทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากเดิมจาก เคสของนาราแคปกระเทยพร้อมพวกนะครับได้มีการทำคลิปออกมามีการจ้างวานจากาทางเอเจนซี่ของ Lazada าจึงบน30,000บาทนะครับแล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอออกมาเพื่อโฆษณา Lazada เป็นการบูลลี่คนพิการมีการาเสียดส,สีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับจนเป็นที่มาของกองทัพบ,บกนั้นห้ามส่งสินค้าเข้าไปนะครับภายใน อกองทัพบกในขณะที่สำนักพระราชวังนะครับโครงการหลวงต่างๆก็ไม่มีการก็มีการห้ามแหละนะก็ยกเลิกยกเลิกการขายสินค้าบน Lazada านะครับแล้วก็มีการเซ็นเชนถึงขั้นจะมีการร้องให้ปิดเว็บไซต์นะครับลาซาด้ไม่ให้ขายของในประเทศไทยจู่ๆกองทัพบกก็ยกเลิกอย่างกระทันหันคำถามที่น่าสนใจมันเกิดอะไรขึ้น นะครับกองทัพบ,บกไม่แม่นยำหรอหรือกองทัพบ,บกกาลังทําอะไรอยู่กองรับปลุกใจงรักพักดีหรือเปล่าผบตบคนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถูกตั้งคําถามในโซเชียลมีเดียจำนวนมากอาลไะข้อข้อขอ,อ้างเรื่องหนึ่งก็คือว่าคดีนี้ถูกเข้าสู่กระบวนการวิธรรมมีการออกหมายจับมีการจับปุ่มผู้ต้องหานะครับนาราแคบกระเทยพร้อมกับพวกเรียบร้อยแล้วนะครับมีกลุ่มม็อบ3นิ้วที่ไปก่อเหตุเผารถตำรวจมาเยี่ยม นค,คนเหล่านี้สุดท้ายก็โดนจับกลุมไปด้วยนี่คือสิ่งที่เราควรรู้ประการแรกเข้าสู่กระบวนการของศาลละศนะาลร,รับเรื่องละนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการขอฝากขังก็ปรากฏว่าก็มีการขอประกันตัวออกมานะครับนั่นคือประการที่1นึ่ะครับประการที่2นะฮะสิ่งที่เราเห็นแล้วมันเงียบหายไปนะครับก็คือเรื่องของการจะปิดเว็บไซต์นี้นะครับเรื่องของ Lazada เนี่ย รจริงๆแล้ว Lazada ก็เป็นเว็บไซต์ของประเทศจีนนะครับเป็นเครือข่ายของ a l i b a b บนะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของจีนซึ่งมีข้อตกลงกับประเทศไทยนะครับสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนะครับตอนนี้กระบวนการดังกล่าวแน่นอนฮะย่อมมีการเจรจาระหว่างไทยกับฝั่งของจีนนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับกองทัพบกก็แสดงเสลักษ์นะครับทาง ICT d นะครับ DS เนี่ยนะกระทรวง DS เนี่ยที่บอกว่าจะเสนอให้มีการปิดเว็บไซต์นี้ก็เงียบไปนะครับถามว่าถูกไหมที่กองทัพบ,บกทำแบบนี้กองทัพบ,บกทาแบบนี้ถูกแล้วนะครับเพราะยึดหลักอะไรความสัมพันธ์นระหว่างประเทศผู้กระทาความผิดก็ว่าไปตามกฎหมายต้องถูกดําเนินคดีตามกฎหมายนะครับแต่ความสัมพันธ์นระหว่างประเทศมีความ สําคัญนะครับเพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องเรื่องของ,ของการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวอย่างไรเพราะว่าตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะเป็นต้นมาไทยได้ไปขอความร่วมมือกับรัฐบาลจีนจ salary. นะครับให้มีการสนับสนุสนนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากประเทศจีนเข้ามาอย่างประเทศไทยจึงเป็นความร่วมมือกันระหว่างไทยกับจีนในการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยและ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีการทำโหวตแสดงความคิดเห็นเรื่อการทำโพว่าคนจีนต้องการเข้ามาเที่ยวประเทศไหนมากที่สุดของโลกปรากฏว่าประเทศไทยก็ถูกเลือกไปอันดับหนึ่งของโลกเพราะเชื่อมั่นในมาตรการเรื่องของโควิด1 9กองทัพบ,บกทำแบบนี้นะครับผ่อ,อนปรนแล้วก็ให้สามารถ ส่งสินค้าเข้าไปยังค่ายทหารได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหน่วยงานอื่นก็คงต้องกลับมาแลครับเพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องการกระทําผิดนั้นก็ถูกนําคดตีตามกฎหมายไปแล้วเป็นเรื่องของบุคคลส่วนเรื่องขององค์กรที่ยกเลิกไปก็ควรจะกลับนะครับมาขายสินค้าตามปกตินะครับส่งสินค้าตามปกติได้แล้วเพราะเราต้องยึดประโยชน์ของประเทศเป็นสําคัญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ oh <laughs>